เจริญพรญาติโยม พบกับพระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ นี่มาเล่นโคกหนองนา เพิ่นมามุ่นมาฉันเพลอยู่โคกหนองนาพี่น้อง โคกหนองนาตัวนี้เป็นติดวัดนี่แหละ กำลังเฮ็ดกับข้าว มีร้าน สารวัตรร้านเฮ็ดกับข้าว
เบิดว่าลงมาเป็น 10 แล้ว
ลงงมลงไปหั่นนี่เห็นแต่เบ็ดขีด
แล้วเขาไทยอยู่ไส แล้วเขาไทยอยู่ไส เนาะ บรรยากาศ เบิ่งเป็ดเล่นน้ำนะ เป็ดเล่นน้ำ ว้า ในการหนองปลาเพิ่น มีเป็ดเล่น เป็ดเด้ มันเล่นน้ำอยู่ ลอยน้ำเล่นอยู่แถวนี้ เลี้ยงปลา สระนี่เพิ่นเลี้ยงปลาเลยพี่น้อง บ่แห้งจักเทื่อเลยน้ำญาติโยม เดี๋ยวมานี่ใกล้ๆ ทางคุณก็เด็กน้อยแล่นว่าว คุมื้อนี่มีแต่ตอเฟือง ข้าวบ่มี เดี๋ยวนี้เห็นแต่ตอเฟือง โอ้ย เจ้าแล่นว่าวใหญ่ ลม แล่นว่าว หัวหน้าเสียง ทางคนเลี้ยงงัว หน้าขึ้นมาสิ กำลังแล่นว่าวใหญ่ โอ้ ว่าวใหญ่อีหลีเด้อญาติโยมเอ้ย ว่าวตัวนี้ใหญ่ขนาด ใหญ่เด้ หน้านี่มันหนา มันล่มนี่ ล่ม สารวัตรงามก็นั่งขึ้นมาเลย สารวัตรเงินเลี้ยงงัวอยู่ทาง บรรยากาศ แล่นว่าวล่มมา ผู้แล่นก็นั่นล้านปล่อยแถวพวก หัวหน้าเสียงกำลังมา มีลมมันบ่ขึ้น ว่าวมันบ่ขึ้น มันก็ขึ้นละบาด ขึ้นแล้ว วาววาว วิ่งว่าว
สุ่มมดแดง
นี่ คือว่าเขินลมนี่มันลงอ๋อลง
มาสิให้หอมหลายๆเดี๋ยว
แล่นวาวยางสารวัตรมันยาง สงสัยหนึ่งเข่าอยู่เด้อ เพิ่นว่าบ่ทันได้หนึ่งเข่า หัวหน้า ถือหยังมาเนี่ย ก็บ่เอิ้นหัวหน้ามานำเนี่ย หัวหน้าซี่น่ะ ตอนลงมาน่ะเพิ่นว่าบ่ทันได้นึ่งข้าว
ไปมองงัวมาเอาหญ้าเลย
เอาไปเอาข้าวมาใส่ก็ว่าไปดองงัว
เฮือนนี่แหละที่ว่างัวออกแล่นมาหางัวเนี่ยแล่นมาเข้าเลย นี่เข้าไปล่ะ
ว่าสิโทรหาบ่ได้โทร ฮะ มันบ่เห็นเด้เพิ่น เป็ดเล่นน้ำเป็ดเล่นน้ำพุ่นน่ะ มันรู้ทางหากินแล้วหลาย ของนาของพ่อใหญ่กำลังกินข้าวพอกเงินพอกเตอะ พอก พ่อใหญ่จ้ำเพิ่น โอ้แซ่บเด้มื้อน่ะ
แซ่บบ่
เออมื้อไปอัน
<laughs> กินอ้อมผักกระจอง
สันเขาปลาอยู่พูน
กระจอง
โอ้ยบ่ได้ เอาล้นละเขียดตะโอดนะโอ้คัก แล้วคัก
จอง
คุยนะครับ พ่อเล่
คุยหยัง
คุยกันด้วยเหรอ พ่อเล่พ่อปี
คุยวัดทำขุม
โอ้โหคุยไม่เหรอ
เอออยู่วัดทำขุมพุ่นเด้ ไปงานทำขุมพุ่นเด้งานเขาอัน เขาฉลองไอ้ เขาเอ้ยเขาถวายหอสันเขา
ถวายศาลาเหรอวะ
หอสันนั่นละศาลาละถึงหอสันหอศาลาเขาเอิ้นร่วมกัน สดฮ้อนๆคักนั่นเนาะจะจำเนาะ
คักเลย
คักเลยคอยมักแน่นี่เด้ โอ้ยแกงเขียดตะโอดเว้าแล้วก็เว้าอีกวะ แกงเขียดตะโอดมันเอาไปสันเข้าป่าอยู่ทั้งพูนน่ะโอ้ย ข่อยขึ้นฮอดเจ้าจ้อยจ้อยอยู่เฮ้ยขึ้นฮอดสารวัตรเงินเด้
โอ้แพงเนาะ
บ่แพงอย่าเว้าว่าไผบ่แพงเว้าไปเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งไปยัง
ว่าไปตัดอ้อยผู้
ไว้มันกินเข้าไป
เอ้า
ไปสวนสารวัตรงาม
มื้อนั้นหวะ ก็สิเอ็นอันประธานเต๋อ
บ่ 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 บ่
โห ประธานหมอนี่ หมอ
แปว เออ พ่อออกแป๋ว
เออ เออ น้ำลังเขาดอก
โอ้ย นี่บอกแป๋ว
เออ
แล้วไปชวนเขาไป ไปที่หอลงครับ งามนี่ฮั่นแล้วไปเลยว่ะ
ไปฮอดดงเลย
ไป เพิ่นเตรียมตัวเลยไป เพิ่นพร้อมบ่
เพิ่นไปตัดอ้อย พ่อจ้ำ เพิ่นไปตัดอ้อย โทรไปหาเพิ่น เพิ่นสิด่านำหลังอยู่ <laughs> ข้อยคิดฮอดว่าซั่น โอ้ย ขาดผู้หนึ่ง ข้อยว่าก็บอกแป๋วสารวัตรเงินเฮา
ว่าอัน
บ่ก็บ่ได้เขา
บ่ คันแม่นไปมื้อบ่เว้นวันพระนะ บ่หัวหน้าเสียงก็สิไปนำ เราก็อยากไปคือกัน
ยังบ่ฮอด ยังบ่ฮอดดอก
โอ้ย บ่ฮอดแล้ว
ฮอด
ฮอด ทางเจ้า
บอกบ่ลกๆ แห้งๆ
ฮอด อ๋อ ว่าไล่แล้วบอกยิ้มไปอยู่
ไปแล้วไปบ่ได้บอกเลย ไปเอาขี้เหล็ก
เออ พอยิ้มนะ
แล้ว มันไปฮอดพี่
เออ
จับอยู่กันเลยตอนนั้น
เออ เพิ่นก็บ่ว่า นี่ก็ไปโลดหนาทางนี้ก็ได้ บ่ได้ลีลาหยังนะ ไปอย่างเดียวโลดหนาทางนี้ก็ได้ เออ
บ่อยากไปนำหมู่เลย
นี่ นี่ พอแล้ว
เอาไหมนี่ นั่งนี่
แล้วล่ะ นี่เสียงเราหมกเอาบ่
มาใส่ถ้วยมาเถอะ เดี๋ยวสิบ่เอานะมา กระจาดมาก็ได้ บ่จะเอาเพิ่นพี่มักบ่
เอ้ย คักคักคัก บรรยากาศ นับไว้เด้อเฮา
ไหนไม่ท้องนี่ห้อย เขาเช็ดแล้วให้ปิงบ่วะ
เออ
โทรหาลูกพี่มันอยู่
ไอ้พักนี่คือบ่ไปกับพักนี่
วะ ขึ้นฮอดนั่นวะ ขึ้นฮอดอยู่วะ อย่าขึ้นฮอดล่ะ <laughs> โอ้ พวกเจ้าเอ้ย เออ ทางนี้ก็คุยคือกันเนาะ ท่านเตือนเนาะ ถามหาอยู่ เออ เว้าเป็นฟังเนาะ ไปใส่
คุยมาแล้วบัดงานเข้าถึงแล้วว่าโลกใช้เป็นบัตรกระบอก
บ่ อันผู้ใดเจ้าว่าย่างไปถามสารวัตรเงินแม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่สารวัตรเงิน
ไปลงมาสองเที่ยว ย่างไปแล้วกลับคืนมา เขาเมื่อเช้านี่ เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ย่างอยู่หลังกุฏิ
ฮะ
ตาบ่
แล้วเบิ่งเดี๋ยว
เมื่อเช้านี่
มีพระเนี่ยลงมาวัด ย่างไปมองกุฏิอยู่หอลงกลับคืน เดี๋ยวว่าเฮาเบิ่งเฮาอยู่นี่แล้วกลับคืน บ่ติด เห็นคนอยู่ เห็นปลากันอยู่ ม่วงลายนะ
ว่าเจ้า ประธานเตือว่าเจ้า
อ๋อ ครับ เบิ่งหน้าก็บ่ฮู้จัก บ่แม่น เขาแต่เงินเบิ่งหน้าก็เห็นก็บ่ฮู้จัก
ลิ้นไหลโพดขึ้นงอกิน
อ๋อ
ตาเลี้ยว
มันบ่เป็นหยังตา มันเป็นอันนั้น เลยอันนั้น
อาหารแลง
เดี๋ยวลูกคนก็พอนะมั้ง
อยู่ แปลว่าฮูหนูอยู่หั่น เชื่อโลดน่ะ
เดี๋ยวพอลงจะไปนำนี่นะ
โอ้ งัวหัวหน้าขึ้นมาพี้ละใหญ่เนาะ นะ บรรยากาศ บรรยากาศงัว ให้เบิ่งบรรยากาศงัวกินหญ้า ทางพุ้นก็เป็นวัด บรรยากาศ คันว่ารินให้บ่ได้กินหยังไง โอ้ คันมันแดดไคอยู่ ลงกันเลย ฮะ อยู่ไสล่ะ ฮะ โอ้ย พุ้นนิน นินเขา มันบ่ได้ยากเด้ พ่อใหญ่จ้ำ หามาครับ มื้ออื่นเช้าไปแม่ออกเฮ็ดให้ก็ได้ฉันคือเก่า เนาะ ข่อยมื้อวานนี่ ข่อยยอมรับว่าข่อยเฮ็ดกับบาปผู้ออกงามคักมื้อวาน เพิ่นก็บ่เอา ข่อยก็บ่เอานะ ข่อยก็บ่สัน บ่กินนะ เพิ่นก็บ่กินคือกัน ข่อยบ่กินก็เลย เออ แต่เช้าพุ้นเลย หมดมื้อเลยอีหลีเลย จนค่ำกัก บ่แม่นว่าประหยัด มันแบบ มันบ่เฮ็ดให้เฮาอยากอะนะ มันคิดไปอันนั้น เออ บอกให้เพิ่นอยู่ เอาเงินให้เพิ่นไปซื้อแนวกิน เพิ่นก็บ่กินนะ
เมื่อวานมื้อคืนวันพุธ ซื้อ 714 บ่โตนอีก ซื้อเลขไทยว่าซื้อ 8 ซื้อตัวร้อยว่า 40,000 พุ้นน่ะ โอ้ย หวังลงไปว่ะ ออกเบิด เลขลาววันพุธ 714 มันซื้อ 100 หนึ่งอีก กูว่ากูสิเอา 40,000 คักกูนะว่า แต่โตดร้อยคูณร้อยเจ้าก็ได้ 7-8 พันแล้วว่ะ เขาไล่ว่ะ มีหญิงกับเด็กน้อยนำหน้าไล่เด็กน้อยว่ะ มีหญิงไล่เด็กน้อยว่ะ ไปหาเราเนี่ย มื้อนี้จักวันหยังแล้วก็บ่รู้กัน ได้ว่ามันเฮ็ดมึงแล้วมั้ง เนาะ